สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กับทางหน้าเพจ Facebook ของเราอีกแล้วนะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้นะคะนำเสนอสินค้าเข้าใหม่นะคะ เป็นโครงบิ๊กจิ๋วแปดแปด นะคะ สีฟ้าหางขาว คันนี้เป็นหางปีกนะคะ รุ่นใหม่นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ กับบิ๊กจิ๋วหางปีกคันนี้นะคะ สีฟ้าหางขาวนะคะ สวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตรวจเช็คเฟืองเกียร์ภายในให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมล้อเหล็กเลยนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เรามีบริการจัดส่งนะคะ อยู่จังหวัดไหนนะคะ โทรสอบถามค่าขนส่งได้เลยนะคะ ถ้าเป็นคนละภาคจะจ้างเป็นรถขนส่งเอกชนนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นจังหวัดใกล้เคียงกำแพงเพชร ทางร้านจะจัดส่งเองนะคะ บวกแค่ค่าน้ำมันนะคะ สำหรับคันนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ บิ๊กจิ๋วหางปีกนะคะ ร้านเราอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ที่เบอร์แม่ค้าได้เลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ สำหรับโครงบิ๊กจิ๋วที่ร้านเรามีหลายคันเลยนะคะ ตอนนี้หางปีกมีแค่คันเดียวนะคะ แวะมาดูแวะมาชมกันก่อนได้เลยนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กับทางหน้าเพจ Facebook ชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ